นี่ครับ298 298ครับพี่น้องครับ298เกิดไปอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ถอยมาถอยมา
เป็นสั่ง
ขายเอา
รอนิ่งก่อนครับพี่น้องครับ
แม่นไอ้หวังมันขาย
309 กิโลครับ
309 279 309
282ครับพี่น้องครับ
2 2เลยก่อน
3ตัวครับพี่น้อง
282บ่
282
ฮะ280บ่ครับ
3ตัว ครับ
นิ่งๆลูกนิ่งๆ
278
278ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเป็นชั่งน้ำหนักนะพี่น้องครับแต่ว่า บอกว่าราคาซื้อขายเนี่ยซื้อขายกันจักบาทครับพี่น้อง
มันเงินก็บอกเขาวะ ไง15,000โอนเงินก็บอกเขา โอนละบ่ มันกดอยู่นี่แหละมันกดเขาว่าดอก
นี่ครับพี่น้องครับฮาติมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับมื้อนี้ได้จักตัวแล้วครับมื้อนี้
วันนี้ได้3ตัวบ่
ได้3ตัว
ครับ
สถานการณ์งัวเป็นจังไดตลาดมื้อนี้
ปกติครับ
ปกติคือ
ครับราคาเก่าอยู่
ราคาทรงๆราคาส่งบ่ขึ้นบ่ลงนะครับสำหรับฮาติมว่าราคา
ครับการราคาสูง
ยังทรงๆ ส่วนใหญ่เป็นงัวรุ่นใดเนาะขายดีมื้อนี้
รุ่นไหนทุกรุ่นนั่นแหละราคาพอฟันขายได้เบิด
โอ้
ขายดีขายดีเดียวนี่
ขายดีนะครับพี่น้องครับขายดีทุกรุ่นทุกร้อยราคาก็บ่ขึ้นนะครับพี่น้องครับเปลี่ยนให้คนซื้อคนขายก็ซื้อกันคึกคักเนาะครับเนาะ
คือกันใน
ซื้อกันคึกคักนะครับพี่น้องครับทุกรุ่นทุกรอยนะครับสำหรับห้าติม งัวกิโลเป็นจังไดมื้อนี้
กิโลก็คือบ้านั่นแหละรู้เลย60 ถึง 70นั่น
60 ถึง 70ก็ยังทรงๆอยู่บ่มีการขึ้น บ่มีการขึ้นบ่มีการลงนะครับ60 ถึง 70 บาทครับพี่น้องครับ อ่ะผู้ใดอยากซื้ออยากขายอยากได้งัวน้ำห้าติม ฝากเบอร์ครับ
085 929 0631
ครับผมบริการเคียงเนื้อคือเก่า
เขียนเนื้อคือเก่าครับผม
พี่กัดเคียงเนื้อเฮาอยู่ไส
พิกาอยู่บ้านทุ่งเกษมครับ
ทุ่งเกษม
ครับผม
กิโลละ
น้องเพิง
กิโลละ
กิโลละส่วนไรก็ติดต่อกันก็ได้ครับ
อ๋อคันส่วนหลายติดต่อกัน
ครับผม
อยากให้ชำแหละให้ก็ติดต่อมา
ครับผม บอกมา
บอกมานะครับ
ลูกน้องทำอะไรก็มี
ครับลูกน้องชำแหละก็มีนะครับเด้อสำหรับห้าติมบริการ รับซื้องัว
ไอ้บอทุกอย่างครับ
นะครับซื้อขายนะครับชำแหละนะครับเอาฝากไว้อีกท่านนึงนะ ฝาก
085
ครับผม
929 0631
ครับผมมันๆครับมื้อนี้ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศอีกโซนหนึ่งครับฟังฝาก ตลาดนัด ก็จะมีฝากควายด้วยครับเด้อ อันนี้โซนอีกโซนหนึ่งควายอยู่นี่หลายครับพี่น้องครับ
ทางมังกะ
รู้สึกว่าหลายเลย ขนาดผมมาสวยๆแล้วนะครับพี่น้องครับก็ยังหลายอยู่
ครับครับนู่นแดงเข็มมาลาดมารับเงินน้ำเขียวไว้
โอ้
ทัด
ควายงามหลายครับพี่น้องครับน่าสนใจเด้อ
สื่อทัดคนสื่อทัดก็
ผู้ใด
คนสื่อทัดนู่นแดงเข็มมาลาดมารับเงิน
อยากมาซื้อควายเลี้ยงนะครับแนะนำเลยนะครับพี่น้องครับแนะนำ
เขียวมันสิเมื่อละ
ทุกวันอาทิตย์เด้อครับเด้อ ทุกวันอาทิตย์นะครับอยู่ตลาดนัดวารินชำราบนะครับ
ท่านบ่เอามานี่ก็เป็นวันพุธคือวันอาทิตย์หน้าพุ่น
จังหวัดอุบลเฮานี่แหละนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศของเพิ่นเด้อครับเด้อ บรรยากาศโอ้ เวียดนามนะครับ
ออกใจอยู่ไสนอเดียวนี่
อยากให้ถามราคาบ่พี่น้อง ตามราคาให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ
ใจ
แม่งามๆอยู่
บ่มีเวียกก็จังได้ไปรอเรียนเลย
ว่า คุยกันหน่อยนะ
คุยกันจักหน่อยว่าเท่าไหร่น้องบาง
เพิ่นให้17,000ครับ
อ๋อ 17,000 17,000 นะครับ
ผมจะเอาเลย พอมานี่มาคุยกันนี่มาลงนี่
มา
มาลงยูทูบเพิ่น
ลงช่องมาลง YouTube น้ำเขาเนี่ย
ผมอยู่ขอเพิ่นจัก7,800เพิ่นให้7,000
อ๋อขาดกัน200
นี่ผู้จะซื้อไปเลี้ยงนี่
เพิ่นครับผม
นี่ มาพอมา เพิ่นสิเอาลงยูทูบให้
สวัสดีครับผม มาแต่ไสหน่อย บุญทลิกข้าวนะครับซื้อควายไปเลี้ยง อ๋ออยู่บ้านเลี้ยงหรอบ่อยู่บ้านมีบ่
บ่แล้วเพิ่นให้ 17,000เพิ่นให้17,000 โอ้ยขอเพิ่นจัก700-800
อ๋อซื้อ อ๋อเลี้ยง ครับผมขาดกันบ่หลาย
ขาดกันบ่หลาย
ขาดกันบ่หลายนะครับ
บ่ได้เอา500ไป นี่การต่อรองกันนี่
มาเธอจะไปถามสื่อข้วยข่อยนะเจ้า
ข่อยบ่ได้ไปไกลปานนั้นอีเม
เออ
ไป
นี่ต่อรองกันในตลาด
แมนครับเทคนิคการต่อรองกันในตลาดนะ
เอา 7,500 200
ต่อลงซอยเล่าให้เหลือ200
พอดีว่าเบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งหูเบิ่งเห็นในโทรศัพท์นี่
เห็นแน่นอนแม่นซื้อควายไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ
เอาไปลงนี่วัน ใส่ดอกไป
แม่นแม่นแม่นครับพ่อแม่นแม่น มองต่อรองกันอยู่ขาดกันบ่หลายขาดกัน500ครับพี่น้องครับได้ให้เป็นต่อรองกันไปก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพายางเบิ่งทางนี้นะครับ
ร้านได้เห็นนำ
หางามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งมาครับหลังจากที่ เบิ่งงัวแล้วนี่คือบรรยากาศครับฝั่งนี้ก็คึกคักคือกันนะครับพี่น้องครับ มัดจำแล้วว่าเท่าไหร่เนาะ 13,000 13,000นะครับเด้อบักเถิกเป็น13,000ครับพี่น้องครับ สายเนื้อสายเลี้ยงได้เบิดครับพี่น้อง ห่วย เอาฝากเบอร์ปะ ฝากเบอร์เพื่อเพิ่นอยากได้น้ำออนไลน์ มีเบอร์บ่
แล้วก็ท่านที่เป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
อันนี้นะครับเดี๋ยว ครับผมครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมสิวนมาหา
ผู้ใดเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของรถได้ยินประกาศมาประจำ
นี่ใหญ่กว่านี้ครับต่อรองกัน
375อุบลเป็นรถนิสสันสีน้ำเงิน
คึกคักนะครับ ฝั่งนี้ก็คึกคักบ่แพ้กันกับงัวครับพี่น้องครับ บ่แพ้กันกับงัว นี่แล้วนะครับพี่น้องข้าวแดงๆว่าเท่าใดนี่ข้าวแดงๆ
27ครับ
27,000ต้นเหลืองๆในลูกเพิ่นบ่
แม่ครับลูกแม่
อ๋อลูกครับแม่ลูกนะครับ 27,000
สงสัย มาบ่ครับ จังจือหมายเลขทะเบียนรถเจ้าของบ่ได้ 375อุบลเป็นรถนิสสันสีน้ำเงิน
เป็นเอินราคากันนะครับพี่น้องครับ27,000 บาทครับพี่น้องครับ
ประกาศเป็นเกียร์
ลูกตัวแม่สูงดีอยู่ครับพี่น้องครับสูงดีอยู่ แต่ว่าตัวผลเพิ่นกระเบิงอยู่นะครับเด้อ ควายอ้วนๆ สีนี่
แถวบ้านเจ้ามันก็รอดหมด
วันนี้ไปใส่ในหน้าเลยดิ ขายกล้วยมาอย่างอยู่
ดอนงามอยู่นะครับเด้อบ่ ดำพ่อเม็ด
ตายแล้ว
ขายเลย
พอต่อเราอยู่ในตัวเขาว่าจะเอาไปส่ง
อ๋อซื้อแล้วป่ะครับนั่นอ๋อซื้อ
ว่าวันนี้ครับพอพัน
โอ้คือบ่บ้านเฮาเคินบ่มีเม็ดบอกว่าเนาะแมนมันเกลี้ยงดีนะครับ
คนไปจะได้23,000
เกลี้ยงดีนะครับเด้อ เป็นบักว่าบ่มีเลยนะครับหายากอยู่ได้แบบนี้นะครับ
9,000เลย
รอเราจะเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ตัวแม่ เราไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เราอะ
จะไปทำเมืองเรา
แมนอยู่ มันบ่มีเม็ดบักว่าเพราะมันมักน้ำเหล้าอยู่
ไปเหมือนเก่า
อ๋อเจ้าของมันว่าเท่าไหร่บาท
22,000
เอา22 22,000นะครับ ครับ เจ้าของเพิ่นเนาะ <laughs> ของเฮาก็ตั้งบ่แพงเลยยากเลย โอ้22,000นะครับคนกับเบิงดีครับพี่น้องบ่มีเม็ดบักว่าพ่อเม็ดครับ
มันหลุดหลัก
พ่อใหญ่เราก็อยากได้เอาไปสม
เป็นงัวหน่อยราคา เกือบ
ให้เราบายเบิ่งมันคุ้นบ่ บายเบิ่งแล้วพอ
ท่านได้เห็นจับไว้แล้วก็มาแจ้งกองในการได้ครับ
เออมันก็ ลูบไปลูบมาก็คุ้นดอกเอาหญ้ามันกินอยู่เรื่อยมันก็คุ้นดอก ต่อรองกันครับอันนี้ความคึกคักเดี๋ยวสิพายางไปเบิง ด้านในนะครับพี่น้องครับยางไปเบิง ลงจุดฝากครับพี่น้อง อุ้ยนี่พี่น้อง จุ่มนี่นะครับเด้อ มีแต่ใหญ่ๆมีแต่แม่ใหญ่ๆครับพี่น้องครับจุ่มนี่ เดี๋ยว รับแสงบ่ อยากให้แม่ลูกนะครับพี่น้องใส่แม่เพิ่นตัวใดเนาะ
ตัวนี้บ่มีแม่ตัวเดียว
อ๋อ ตัวเดียว ตัวนี้ว่าเท่าไหร่เนาะในตัวเดียว
10,000ครับ
11,000ครับพี่น้องครับตัวนี้ 11,000เหลืองๆครับ เข้าแดงๆครับพี่น้องครับหมื่นเอามื้อนี้เอามาจากตัวมื้อนี้
ห้าตัวครับ
หาตัวใหญ่ๆนั่นก็แม่นของเฮาเบิดบ่น่ะ
แม่นเบิดครับ
โอ้ใหญ่ๆซุ่มตัวใหญ่ๆนั่นว่าเท่าไหร่เนาะตัวใหญ่ๆกว่าหมู่นั่น
30,000กว่า 36,000
30,000 กว่า ซุ่มนี่ใหญ่เบิดสุโตงามเบิดสุโตครับพี่น้องครับมื้อนี้เอามาจากตัวมื้อนี้
มาเก็ตแปดตัวเหลือห้าตัวนี่
เหลื อห้านะครับขาย3พี่น้องครับ ห่วย
เบอร์โทรนำเพิ่นนะเบอร์โทร
บ่เอาเบอร์โทรติดต่อนำเพิ่นเนาะพี่ครับพี่น้องครับของใหญ่ของงาม มีแม่ม่านนะครับเพิ่นมาเดี๋ยวสิขอเบอร์ไปฝากพี่ฝากน้องไว้ ครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้ฝากเบอร์ให้นะครับ
088ครับ
ครับผม
1110342ครับ
ครับเอาไม่เอาอีกยันบ่ได้ยิน
088ครับ
ครับผม
1110342
ครับผมตัวใดน้องแม่ม่านเพิ่นว่า
แม่ม่านทั้งสอง
อ๋อแม่ม่านทั้งสองสมหยังไว้น้องผมบ่ หรือว่าผสมโตบ่ครับ
สมเมียงหรอกผมบ่ได้ไปเอาไว้น้ำเพิ่น
โอ้ใบบ่ได้เอามานะครับพี่น้องครับแต่ว่างามนะครับผมก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
สมหลอดอยู่หรอก
เบอร์ก็ให้ไว้แล้วครับพี่น้องครับ เบอร์ก็ให้ไว้แล้วแม่ม่านนะครับเด้อ เป็นลูกมันนะครับพี่น้องครับเห็นปะ
ลูกมัน
โอ้ยพุ่นบ่ตรงงามๆพุ่นบ่ครับ
งามนะลูกมัน
โอ้ตรงงามๆพุ่นเด้อครับ
นี่ตัวหนึ่งนี่ลูกมัน
โอ้เพิ่นจ่ายลูกดีเนาะครับเนาะ
นี่ลูกตัวหนึ่งนี่
จ่ายลูกดีนะครับพี่น้องครับแจ้งราคาเนี่ยเพิ่นบอกว่าถนัดบ่หันผมฟังบ่ถนัด ตัวแม่ใดเป็นราคาใดเนาะ
ตัวนี้36,000ครับเนี่ย
ตัวนี้แม่ใหญ่ๆนี่36,000ครับพี่น้องครับ 36,000บัดนี้ตัวนั้นเด้ครับตัว
ตัวนี้33,000ครับ
36,000กับ33,000แม่ทองทั้งสองนะครับพี่น้องครับ แม่ทองแม่ม่านทั้งสองพี่ความใหญ่ของเพิ่น นี่ ด้านหางด้านท้ายนะครับเด้อ คันผู้ใดอยากได้ก็โทรมาติดต่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับย่างเข้าไปรอชมบรรยากาศคอกฝากครับพี่น้องครับแล้วก็จะสิปิดคลิปครับพี่น้องครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ลูกเขาขายให้เขาแล้ว
ยังอยู่ครับยังมาขายนี่ลูกมันนี่ลูกมัน
ก็อ๋อยังไม่ได้ขาย นี่ครับพี่น้องเพิ่นใจลูกดีดี นี่ มีแต่งามๆครับพี่น้องให้มันมันครับมื้อนี้ครับ ครับ บรรยากาศ
คิวแดงเบอร์หนึ่งราคา 37,500
นี่ครับพี่น้องครับ คอกฝากด้วยครับเด้อ คอกฝากมื้อนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ได้ออกไปแล้วครับพี่น้องครับก็เลยบางๆนะครับอันนี้คอกฝากแรกนะครับ
บอกกับเกียรติตาเพิ่นแน่เดี๋ยวเพิ่นจะเอางัวไป
เดี๋ยวจังสิพาพี่พาน้องนะครับย่างไปเบิ่งคอกฝากสองนะครับพี่น้องครับ
ผู้ที่ขายงัวแม่แดงนาแบ่ครับ
ควายอยู่นี่เวียดนามเพิ่นซื้อแต่ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
ผู้ขายงัวแม่แดงนาแบ่ที่เพิ่นจำเงินไป1,000 นะครับแต่เงินอยู่หมองงัวอยู่นะครับ
ตัวใหญ่ๆนี่คือขายดีครับพี่น้องครับ
ผู้ขายงัวแม่แดงนาแบ่ เอาไปรับเงินอยู่หมองงัวอยู่นะครับ ไอ้สี ถนนชัย
นี่ออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวได้พาพี่พาน้องย่างครับไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับ
เอาไปหารถนะครับ โชเฟอร์โชคเกสรนะครับโชเฟอร์โชคเกสร
ทั้งคนหอยด็อกเตอร์เอากล้วยมาขายนะครับพี่น้องครับกล้วยหอยด็อกเตอร์ใหญ่ๆ
ไปยับรถนะครับ
ตัวละ30,000
โชเฟอร์โชคเกสรครับยับรถครับ แล้วก็1899นะครับ1899โบราณธานีเนี่ยก็ยับรถด้วยกัน
นะครับ
โชเฟอร์ 1899 ยับรถครับ
เวียดนามนะครับเวียดนามเป็นคนซื้อครับโซนนี้
อ่ะพญเตศ มาเอาเงินนะพญแตะเนี่ยอยู่ได้ครับอยู่ ต้นตีนเพชรไอ้สลากเขาเกาวังโจเอากล้วยให้เราดีละ
ผู้ใดขายเมื่อให้เชื่อ เบอร์หนึ่งเหมือนว่าถือได้จ้าพ่อผู้ใหญ่ถือจ้า ครับจ้าเอาเงินไว้นั่นจ้า
มาวินฟาร์ม ย่างเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับ มาจุดนี้ ขอบฝากคือกันนะครับส่วนหนึ่งก็ได้ออกไปแล้วนะครับเคลื่อนย้ายออกไปแล้วนะครับเพราะว่ามีการสื่อการขายตะว่านนะครับพี่น้องครับ นี่เพราะว่าเมื่อเช้านี่เห็น ผมเข้ามาเนี่ยเห็นว่า คือรถเต็มหลายขอกหลายรถแล้วนะครับหลายคัน อันนี้คือ ด้านนี้ครับ
เดี๋ยวจะหน่อยจะมา
พบไหมนะครับพี่น้องครับ ตามมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศ คอก ครับย่างเข้ามาเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ คอกฝากนะครับคอกฝากคอกฝาก นี่คอกฝากครับพี่น้องครับ จุดฝากเป็นเวียดนามคือกันนะครับพี่น้องครับ ซื้ออยู่นี่เพราะว่าคันเป็นนายห้างคนไทยเนี่ยเพิ่นจะ เอาขึ้นรถเลยนะครับบ่ฝากนะครับบ่เข้าคอกฝาก ของเวียดนาม ตัวใหญ่ก็ขึ้นรถนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็บ่ปานใดครับพี่น้องครับ
ได้ไงได้ไง โอ้ตายโอ้น้องไม่ช่วยเลย เฮ้ย มาดิ
ขึ้นรถไปแล้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ